อันนี้ผมเขาทำเป็นจี้นะแต่ผมไม่แนะนำให้ทำเป็นจี้หรอกมันจะมันจะจิ้มตัวเราเอง <laughs> เพราะมันแหลมแล้วมันก็ค่อนข้างหนักอยู่นะ ไม่ใช่ ห้าสิบกรัมนู่นเหรอเนี่ย เกือบขีดนึงอ่ะสรุปว่า หนักอยู่ห้าหกสิบกรัมไม่ควรจะทำเป็นจี้อย่างหนึ่งทำเป็นจี้แล้วปลายมันจะแตกง่าย เออชัดแล้ว มันก็ต้องจิ้มมันเป็นระยะระยะนะครับ นี่ อันนี้สามสิบสามเหลี่ยมถี่ยิบเลยนะ ประโยชน์ของตัวเนี้ย มีคนถามผมว่านะ
คุณชยุทธสามสิบสามเหลี่ยม ให้ชิ้นหนึ่งค่ะ
มี ได้ครับ
เลือกเลือกสามสิบสามเหลี่ยมให้ชิ้นหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวนะขนลุกอยู่ เออวิธีการใช้งานก็คล้ายๆกับโบเจียวทั่วๆไป หายใจไม่ทันเดี๋ยวนะจับตัวนี้แล้ว พลังมันวืบมากเลย ให้จำไว้ว่า หิน ที่เป็นธรรมชาติแบบเนี้ย พลังเขาก็ระดับหนึ่งแล้วนะคือไม่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วอยู่ที่แหล่งที่มาด้วยอยู่ที่ความใสความอะไรของเขาด้วย อยู่ที่ความพิเศษของเขาด้วยแต่พอเอามาเจียระไนเป็นรูปทรงที่มีเหลี่ยมมุมเยอะๆแบบเนี้ยพลังก็ยิ่งทวีคูณเข้าไปอีกนะครับมันจะเป็นออกแนว เหมือนปืนเลเซอร์กับปืนปืนธรรมดาเลยเลเซอร์ก็จะควบ ควบแน่นพลังงานควบแน่นพลังแสงใช่ไหมให้ ให้แบบพุ่งเข้มข้นมากขึ้น อันนี้สามจุดสามเหลี่ยมนี่จะออกแนวเข้มข้นมากๆแล้วก็เข้าสู่ระดับมิติที่ลึกละเอียดมากๆด้วย แล้วก็ไม่ต้องห่วงตรงนี้นะมีคนถามผมว่าไอ้ตรง โลหะเงินที่บังอยู่ตรงปลายยอดฝั่งเนี่ยมันจะบังพลังงานไหม
โอเคเท่าไหร่ครับ
คือผมไม่เอาที่ใสมากๆมาขายอยู่แล้วผมกลัวมันเป็นแก้วพูดตามตรงเลยนะเพราะฉะนั้น ที่ผมเอามาขายก็จะมีความเห็นไหมเห็นเนื้อเห็นข้างในเห็นไหมมันจะเป็นขุ่นๆนิดนึงพอเห็นแต่ว่าอันนี้คือใส่ระดับ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีขุ่นนิดนึงพอให้เห็นว่าเออนี่มันเป็นแก้วเออมันเป็นมันเป็นควอตนะแล้วก็ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะหาก่อนมันจะมีความขุ่นอยู่นิดนึง ตรงนี้ตรงนี้ เป็นรอยชั้นหินอยู่นิดนึง มองด้วยตาเปล่าจะเห็นชัด มองด้วยกล้องมันจะสะท้อนแสงไปมาก็เลยยากอยู่เห็นไหมตรงเนี้ยนิดนึง ซึ่งผม happy ตรงนี้ผมก็เลยเอาตรงนี้มาขายนะครับเพราะฉะนั้นอย่าถามหาที่มันใสปิ้งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เอามาขายผมกลัว
ตัวเป็นแก้ว
กลัวเป็นแก้วเพราะสมัยก่อนเนี่ย แต่แต่เจ้านี่ใสมากเลยนะหาก่อนแต่ว่าเป็นเป็นหินจริงๆแหละเพียงแต่ว่ามันเป็นชิ้นที่โชคดีได้ได้ใสมา อันนี้ใสเกือบหมดเลย คิดว่าหมดมากกว่าใสหมดเลย
ยอดสองเจ็ดห้าศูนย์
ครับครับแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค
โอ้
ชิ้นนี้ชิ้นนี้ใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณเทียแต่ว่าเป็นหินแท้ให้มั่นใจได้ถ้าคุณเทียเอาเอาแก้วมาเจียระไนแบบนี้หน้าตาเหมือนกันขนาดเท่ากันเลย แก้วจะเบากว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะแก้วจะเบากว่าผมผมเคยเอา เอาหินกับแก้วมามาเทียบกันขนาดใกล้เคียงกัน บางบางเว็บไซต์ก็เขียนว่าแก้วหนักกว่าแต่ผม ส่วนตัวผมที่ผมเจอเองอ่ะแก้วจะเบากว่า หินมันจะมีความเป็นผลึกที่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่า มันจะไม่เป็นผลึกมันจะไม่เป็นสเปะสปะเหมือนกับแก้วเพราะฉะนั้น การ เอ่อเรียกว่าอะไร น้ำหนักมันก็เลยมากกว่า เอาชิ้นนี้ไป โอ้ยขนลุก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อเวลาผมขายเนี่ยผมก็จะมีโม้เยอะๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับใครที่ไม่ชอบสายโม้ใครที่ชอบสายโม้ก็ แทบจะไม่ได้ขายของ <laughs> เพราะแต่โม้อยู่ แล้วก็มีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งยี่สิบสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ที่ไหนล่ะราคาจะถูกลง อันนี้ก็ยี่สิบสี่เหลี่ยมนะแต่เป็นเวอร์ชั่นที่ใหญ่เอาเหมาะกับการเอาไปใช้ มืออาชีพอะใช้เป็นจริงเป็นจังแต่ก็ใช้คนเดียวเพื่อตัวเองคนเดียวเนี่ยมันจะมีเวอร์ชันเล็กๆด้วย อันนี้ก็เป็นควอตแท้นะ เห็นตำหนิมันไหมนี่ มีขีดขีดอยู่ข้างใน ลูบๆไปไม่เจอเลยนะเพราะมันเป็นมันเป็นเนื้อ อะไรของหินอยู่ข้างในลูกค้าบางคนที่ไม่รู้จักหินนะก็จะมองว่าเฮ้ยมันแตกมันร้าวนี่หว่านู่นนี่นั่นไม่ใช่ แล้วมาขอเปลี่ยนอะไรเงี้ยก็เราก็ให้เปลี่ยนนะเพราะว่า มันไม่ใช่รอยร้าวรอยแตกนะครับมันจะเป็น อะไรอยู่ข้างในหินโดยเฉพาะอยู่แล้วมันมีทุกก้อนนั่นแหละ ชิ้นนี้ก็มีแต่ว่าเห็นน้อยมากชิ้นนี้ก็มีแต่น้อยมากแต่ไม่ใช่แก้วจับแล้วมันเป็นควัดนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง มันเขาเลือกเกรดค่อนข้างใสมาขายให้เรา
อันนี้เท่า
ขนาดยาวประมาณหกเซน
อันนี้เท่าไหร่คะคุณเบียร์ถาม
อันนี้ประมาณหกเซนยี่สิบสี่เหลี่ยมนะ ไม่ได้เขียนยี่สิบสี่หมายให้หน่อยยี่สิบสี่เหลี่ยมหกเซนมีอยู่ห้าชิ้น หกหรือเจ็ดเซนต้องทัดมาหน่อยก็ดีเหมือนกัน มีอยู่ห้าชิ้นในมือผมนะยี่สิบสี่เหลี่ยมของคุณของคุณเทียที่ได้ไปเมื่อสักครู่เนี้ยเล็กๆน่ะคือสามสิบสามเหลี่ยม จำนวนเหลี่ยมยิ่งมากยิ่งทำยากนะราคาก็ยิ่งสูง ความยาวเท่าไหร่เนาะ ความยาวอยู่ที่ชิ้นหกเซนประมาณหกเซนนะครับยาวสุดก็น่าจะประมาณเจ็ดเซนหกถึงเจ็ดเซนชิ้นชิ้นนี้หนึ่งมันยี่สิบสี่เหลี่ยมหินแท้หมดเลย วิธีการใช้งานโอเจลผมว่าจะทำคลิปนะ วิธีการใช้งาน ใครที่ได้ไปแล้วมันจะไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะมันมันสั้นเนาะแต่ว่าก็ใช้ส่วนตัวเราได้ แป๊บหนึ่งนะ เราต้องเอาจุกออกก่อนนะ จุกออกก่อนตัวนี้คือไม่ต้องบอกเนาะมันเป็น common sense เราเอาใส่จุกไว้ให้เพราะว่าป้องกันปลายมันแตก ซึ่ง โอเจลเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะปลายแตกง่ายมากไม่ใช่ง่ายหรอกคือเราใช้ด้วยความระมัดระวังแค่ไหนก็ตามแต่ก็จะมีไปชนกับอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ก็จะปลายบิดนิดนึงแต่ปลายบิดนิดนึงเนี่ยขอให้ใช้ต่อไปอย่าไปทิ้งก็นะผมก็ยังใช้อยู่ผมใช้ที่ไอ้แบบที่ปลายบิดมาเป็นปีแล้วเพราะเสียดาย ทิ้งไปก็ คือเงินเยอะอะเนาะ มันเป็นเงินเยอะ หลายพันนี่ก็คือเงินเยอะแหละ อ่ะต่อไปนะ เสร็จแล้วก็เอาเอาไปล้างพลังงานล้างพลังงานที่อาจจะไม่ดีติดเข้ามาในในควอตโดยเฉพาะควอตที่เจียระไนเยอะๆเงี้ย เขาเก็บข้อมูลได้รับข้อมูลได้ส่งข้อมูลได้ แล้วก็ขยายความเข้มข้นของข้อมูลข่าวสารหรือพลังงานได้เพราะฉะนั้นเขาเก็บหมดอะ intention ของคนขายเอ่ยพลังลบจากคนขายเอ่ย จากที่อื่นบ้างจากคนเจียระไนจากคนตัดจากอะไรก็ตามแต่ตลอดทางเนี่ยมันต้องมีพลังไอ้แค่ทั้งดีและไม่ดีติดมาด้วยให้ไปล้างออกด้วยน้ำเปล่าด้วยอะไรก็ตามแต่อย่าพยายามใช้น้ำเกลือ บางคนเขานิยมใช้น้ำเกลือเนาะผมก็จะชอบเปรียบเทียบว่าเวลาคุณอาบน้ำให้ลูกคุณเนี่ย คุณใช้ผงซักฟอกอาบเลยไหมเพราะว่าผงซักฟอกมันจะสะอาดกว่าอะไรกว่าแรงกว่าก็ไม่เพราะว่าไม่มีใครชอบความรุนแรงขนาดนั้นหรอกค่อยๆอาบให้เขาอย่าไปใช้ฝอยขัดหม้อถูเขา แบบสมมติเฉยๆนะเปรียบเทียบว่าเราอาบน้ำให้ลูกอ่ะเราอยากให้ที่ใครมันเยอะเหลือเกินเราจะใช้มือหรือฟองน้ำอบนุ่มๆถูดีหรือจะใช้ฝอยขัดหม้อถูเลยหรือจะใช้แปรงขัดพื้นถูเลยมันก็ไม่ได้มันก็รุนแรงเกินไปสำหรับเขาน้ำเกลือเป็นสิ่งที่รุนแรงมากมากมากเลยนะยกเว้นว่าเราต้องการให้มัน พลังงานเพียวจริงๆเพื่อไปทำอะไรต่อเช่นเอาไปทำน้ำทิพย์อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะล้างน้ำเกลือได้ ละหรือไม่ก็แช่ เอาวางไว้บนเกลือแห้งๆข้ามคืนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีวิธีการของเขาแต่ว่านั่นคือความรุนแรงของเขาควัดก็ไม่ได้ชอบ ให้ล้างน้ำเปล่าลมควันด้วยเศษตากแดดเป็นต้น ตากแดดก็อาจจะตากตั้งแต่ครึ่งเช้าทั้งครึ่งทั้งทั้งวันเลยก็ได้ตากแสงจันทร์ทั้งคืนเลยก็ได้เสร็จแล้ว เอามาเอามา connect กับกับหินด้วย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 วิธีการ connect ที่ผมเอ่อเคยโพสต์ให้แล้วนะครับส่งให้ทุกคนแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ก็แจ้งมานะ ทักเข้ามาในแชทในเพจนะครับจะส่งให้ connect พลังงานกับหินจินตนาการว่ามีแสงสว่างจากเราจากจากกลางหัวใจของเราไปส่งไปสู่เข้าไปในหิน จินตนาการว่ามีแสงสว่างจากหินเข้ามาที่จักระหัวใจของเราผ่านทางลมหายใจเข้าและออกของเราสลับไปสลับมา เราจะรู้สึกอะไรจิ๊ดจิ๊ดจ้าดหรือร้อนขึ้นเย็นลงหรือช็อตช็อตหรืออะไรก็ตามแต่หรือขนลุกวาบตรงนั้นตรงนี้ แล้วแต่คนนะครับไม่จำกัดบอกไม่ได้ว่าใครจะรู้สึกอะไร จากนั้น ก็มาจ่อ <laughs> มันต้องโชว์ต้องโชว์ตัว อ่ะเดี๋ยวนะขอเปลี่ยนหน้าจอก่อน ว่าจะไม่โชว์หน้าตาหรอก